วันนี้พี่ทศพลนะครับจะมาแหล่ให้เราฟังนะครับ ตอนนี้นะครับมาลายข้างนะครับเอาขอเสียงปรบมือให้มาลายข้างนะครับ นะครับมาลายหลังนะครับโอ้โห อะไรนะครับ กว้างขวานครับกว้างขวานครับ
ให้ให้น้องวิ่งมา
ครับขนมปังลูกคุณนะครับ
กระบองพี่เหรอ ไม่เขาบอกว่าให้
อ๋อหนุมานคู่คุณ
ให้ออกมาแล้วให้ออกมาไหน
อืมเอามาเฉยมาเอาไฟไม่มี
ให้ออกมามาเอากระบองไฟกับใครแล้วให้ไปไปให้ประธานจุดอะไรยังไง
อ้าว
มาลายคอนะครับ
ก็คงมาเอากระบองกับเขาแหละ พี่นึกว่ามีเตรียมกระบองไอ้ คทาไว้ก็เพลิงไว้
สี่รอบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ น้องๆคนไหนที่มีความสนใจก็กรุณานะครับสอบถามข้อมูลนะครับ ครับการที่ลากขานะครับ มาเลยมาเลยลายขาเดียวตัวนี้สลับขาโยนนะครับ ก็ขาโยน มาดูนะครับสองมือนะครับพี่พลนะครับนี่นี่ เฮ้ยสุดปัด มาในสองมือนะครับ หน้าสลับหลังสองมือนะครับโอ้ขอเสียงปรบมือนะครับ นี่ อันนี้ท่านี้พี่พลคิดเองนะครับ ยังไม่รู้จักชื่อท่านะครับ ยังไม่ได้บรรจุไว้ในหลักการเรียนสอนสอนนะครับ โอ้โห นางฟ้าโปรยดอกไม้นะครับ โปรยลงมาเต็มหน้าเลย นะครับจบไปแล้วนะครับพี่พลนะครับ
ออกมายัง
จบไปหลายปีแล้วครับพี่พลนะครับ นะครับพี่พลก็ดื่มน้ำเหล้าขาวครับนะครับ
สักนิดหนึ่ง
เป็นเหล้าขาวนะครับ มาดูนะครับพี่ทศระวังจะเตะขวด โอ้โหนะครับปกตินะครับพี่พลก็ทานไฟแทนข้าวนะครับ
หนักขนาดนี้ร้อนเนาะ
เอาขอเสียงปรบมือนะครับ
พี่บอยพี่บอยโชว์หน่อยครับพี่บอยไหนอะ